อสังหาอย่างที่บอกเสน่ห์ของมันคือมูลค่าของวัสดุสมมุติว่า10 บาทแต่พอประกอบสร้างเสร็จมูลค่ามันจะเป็น15 บาทเก็บไว้นานเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ15 ปี20 ปีเนี่ยมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นเท่าตัว สิ่งที่จะต้องคิดต่อก็คือว่าทีมงานทุกคนเขามีครอบครัวทำให้เราต้องคิดแล้วล่ะว่าเราจะเลือกทักทางใดทางหนึ่งคือถ้าเรายังอยู่ในราชการโอเคเรารอดละคือเงินเดือนเรามี
ช่วงนั้นเราก็ไม่มีหนี้สินแล้ว
และหนี้สินมันก็เริ่มคลายตัว
คือถ้าเราอยู่เราไม่ได้ทำอาชีพเสริมเราก็อยู่ได้ตอนนั้นแต่ว่ามันก็รอดแค่เรา
ใช่ อสังหานะฮะมันมีเสน่ห์ลักษณะที่ว่าเอาง่ายๆแบบตรงๆคือ เรามีเงินน้อยหรือว่าเราไม่มีเงินอ่ะมันก็มีความเป็นไปได้ในการที่เราจะทำธุรกิจและก็เก็บเกี่ยวผลกำไรจากมันได้ฮะ อย่างที่สองก็คือมันเป็นธุรกิจที่แบบความเสี่ยงสูงนะเพราะว่าเม็ดเงินที่ลงทุนมันสูงแต่ว่าพอเราประกอบสร้างมันเสร็จเนี่ยไอ้มูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้นแบบเกือบเท่าตัวอะไรแบบนี้หรือบางทีมันก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลย อย่างที่3คือความน่าสนใจของมันคือในมูลค่าของมันมันจะโตในทุกๆเท่าที่เราสังเกตดูนะเท่าที่ผมสังเกตดูมันจะโตขึ้นเป็นเท่าตัวหรือ2เท่าตัวเนี่ยในทุกๆ10หรือว่า15ปีเนี่ยมันจะมีการดีดตัวขึ้นไปแล้วอสังหาพูดถึงอ่ะมันมีจำนวนจำกัด คือมันไม่ลดลงแน่ๆมูลค่าของมันเช่นที่ดินเนี่ยมันผ่านไปกี่ร้อยปีโลกเรา ยังเท่าเดิมเนี่ยแหละแต่ปริมาณประชากรมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหมายความว่าความต้องการหรือว่า demand เนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆแต่ supply ยังอยู่เท่าเดิมมูลค่ามันก็จะโตแล้วเป็นธุรกิจที่แบบว่าที่เราสังเกตคือมันโตแซงหน้าอัตราเงินเฟ้อในทุกๆปี ตัววัสดุที่พูดถึงว่ามันเร็วขึ้นในการก่อสร้างก็คืออย่างแรกก็คือพวกงานโครงสร้าง เนี่ยตัวแบบที่เราใช้ตั้งแต่ฐานรากเนี่ยมันจะเป็นแบบที่เอามาประกอบเสร็จสรรพซึ่งอันเนี้ยเราใช้วิธีการเช่ามา บางส่วนแล้วก็มันจะมีบางส่วนที่เราซื้อเพราะว่าเราใช้บ่อยๆแบบพลาสติกนะฮะมันจะมีตัวอย่างอันนี้ลักษณะคล้ายๆเนี่ยที่เอามาใช้ซึ่งมันสามารถใช้ได้แบบเป็นร้อยครั้งได้มันคุ้มค่าส่วนพวกอิฐเนี่ยพวกอิฐเราจะใช้อยู่2แบบก็คือจะเป็นลักษณะนี้ก็คือเป็นอิฐแดง8รูซึ่งอันเนี้ยมันข้อดีมันเวลาเราก่อมันจะตรง แต่ว่าในแง่ของความเร็วอ่ะมันก็เร็วกว่าแบบที่ใช้เมื่อก่อนก็คือมันจะใช้เป็น4รูมันก็จะครึ่งนึงประมาณนี้ฮะ ความถี่ในการที่เราต้องก่อเนี่ยมันก็จะช้าใช่ไหมแต่ในแง่ของความแข็งแรงโอเคมันได้เพราะว่ามันมีเนื้อปูนเข้ามาแทรกเข้ามาประสาน แต่ว่าอีกแบบหนึ่งที่เราใช้คือจะเป็นแบบ3รูแต่ว่าขนาดมันจะใหญ่ประมาณนี้ฮะ ซึ่งใช้เวลาในการก่อแป๊บเดียวก็เสร็จอย่างบ้านหนึ่งหลังเนี่ย ไอชุดเนี้ยไอการก่อเนี่ยมันประมาณไม่เกิน7วันฮะ ไม่เกิน7วันในการก่อปกติยกเว้นว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจนะฮะคือถ้าฟ้าฝนปกติก็คือประมาณ7วันก็คือ1หลังเสร็จในงานก่อฮะ
ช่วงที่เราเริ่มทำนายหน้าเนี่ยเรามีอาชีพประจำอยู่ก็คือเราทำงานราชการกันทั้งคู่แต่ ด้วยความที่ว่าเราสองคนเนี่ย มันไม่หยุดนิ่งช่วงเวลาของพักเที่ยงหรือวันหยุดเนี่ยทำเป็นอาชีพเสริมขายของพลาสติกของเด็กเล่นของชิ้นละ 20-25 บาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มจากที่ไปขายที่สวนขวัญเมืองปูเสื่อขายได้เยอะมากเลยแบบบางวันนั้น5 โมงถึง2 ทุ่มมันเราได้วันละ 3-4 พันอ่ะมันเยอะนะต่อวันอ่ะเราก็เลยขายทุกวันที่มีตลาดนัดก็จะเป็นสัปดาห์หนึ่งประมาณ4 วัน 3 วันที่เราหยุดคือวันที่ไม่มีตลาดนัด จนไปถึงช่วงหนึ่ง ที่เบลล่ารู้สึกว่าอยากจะขยาย นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่เรา move จากตลาดนัดมาเป็นหน้าร้านเราก็เลยไปเช่าบ้าน2 ห้องติดกันติดถนน เอารถที่เรามีนี่แหละไปรีไฟแนนซ์เอาเงินออกมาไปขอสินเชื่อเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็มีบัตรเครดิตมีกี่ใบกดออกมาหมดเลยเป็นการลงทุนที่ไม่มีความรู้จริงๆ
ที่เราไปทำโดยที่ไม่มีการวิเคราะห์ก็คือว่าจุดสำคัญก็คือเรามองว่าเราอยากมีร้านใช่ไหมฮะแล้วเราไปตั้งอยู่ในโซนที่เป็นขาออกของเมืองเราเข้าใจว่าผู้คนเนี่ยผ่านไปผ่านมาแล้วจะเห็นร้านของเรา ซึ่งเราคาดหวังว่าลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาหาเราแต่เอาเข้าจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะภาพมันไม่ได้สวยแบบนั้นตอนที่ทำอยู่ตลาดนั้นเนี่ยเหมือนที่กะมาเรียเล่าคือเราไปหาลูกค้าโดยตรงเลยลูกค้าก็ตั้งใจจะออกมาซื้อตลาดนัดใช่ไหมคือไปเดินเล่นโอเคมีตังค์ซื้อของของเราก็ไม่ได้แพงแต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆพอเราตั้งเป็นที่ตั้งเนี่ยมันจะทำให้ เรารอลูกค้าเข้ามาซื้อจากเราซึ่ง ในตัวเลือกเนี่ยชานเมืองหรือมันเป็นประตูเข้าออกของเมืองเนี่ยมันยังมีร้านอื่นๆอีกเยอะมากเลยในเมืองทำให้ลูกค้าไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่เราคาดหวังไว้เราไม่ได้วิเคราะห์เลยว่าในละแวกนั้นเนี่ยมีศักยภาพมากพอมี demand มากพอไหมในการที่เราไปตั้ง supply ตรงนี้มันทำให้มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดเลยก็เลยเจ๊งไม่เป็นท่า
จุดเริ่มต้นของเราก็คือเราเวียนตะเวนหาแล้วก็ตะเวนหาแล้วก็เปิดเพจ รับฝากขายจากที่เราขายอย่างเดียวโพสต์ขายอย่างเดียวตอนนี้เรารับฝากเจ้าของบ้านทำแบนเนอร์ทำคอนเทนต์ทำกราฟิกอะไรต่างๆว่าเหมือนว่าเรารู้ pain point ของเจ้าของบ้านของลูกค้าเราก็พยายามจะสร้าง value เราก็คือเราเป็นตัวกลางที่จะทำให้คุณได้ขายบ้านของคุณเร็วคุณซื้อบ้านสะดวกเราทำแบบนี้ทำมาเรื่อยๆจนคนรู้ว่าเราอะรับฝากขายบ้านเราสร้างตัวตนอีกครั้งหนึ่ง เจ้าของโครงการก็โทรมาฝากจากที่เราต้องตะเวนหาอย่างเดียวเนี่ยเราก็มีเหมือนว่ามีบ้านในสต็อกเราเยอะ100-200หลังอะไรเงี้ยมีที่ดินอะไรเงี้ยเยอะสุดตอนนั้นประมาณ100 กว่าหลังนะ ปิดการขายได้เยอะบางเดือนน่ะเราได้แบบว่าจากที่เราติดลบมาเราได้แสนสองแสนอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราเอารายได้จากส่วนนี้จากตรงนี้ส่วนหนึ่งค่อยๆทยอยปิดหนี้ของเราไปทีละนิดทีละนิด จากที่ว่าทำเพื่อให้มีรายได้นิดๆกลายเป็นว่าเราจริงจังมากขึ้นจริงจังมากขึ้นจนกลายเป็นว่าชีวิตเรามันดีขึ้นสิ้นเดือนแล้วเราไม่ต้องมานั่งผวาว่ากูจะหาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นที่ไป pitch กับเพื่อนเนี่ยมันยังเป็นช่วงที่เพื่อนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาก็มองว่าเรายังแย่อยู่นะในสถานะการเงินเนี่ยมันนอยไหมมันมีมุมของความนอยอยู่นิดๆแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้ว มันก็เหมือนถ้าเราพูดมันอาจจะดูเหมือนเป็นแบบโรแมนติกอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้เฮ้ยมันต้องสู้สิว่าอะไรแบบเนี้ยมันต้องสู้สิเพราะแย่แหละเราถึงจะทำให้มันดีเพราะแย่ใช่ไหมเราถึงจะทำให้มันดีแต่ถ้าเพราะแย่แล้วเราปล่อยให้มันแย่มันก็ไม่ใช่ไงมันไม่จำเป็นที่จะต้องเฟลกับคำพูดคนและมันไม่จำเป็นจะต้องเฟลกับการเฟลของเราที่ผ่านมาด้วยเราแค่นับหนึ่งใหม่แล้วก็เดินมันต่อไปก็ไป pitch ไปเรื่อยๆมีทั้งปฏิเสธและก็ยอมรับนะแล้วก็บางคนบอกว่าอยากลงนะแต่ยังไม่มีทุนอะไรแบบโอเคก็ไม่เป็นไรก็เป็นโอกาสสำหรับอนาคตเนี่ย จนกระทั่งเราก็กล้าไป pitch ที่กับเพื่อนที่เคยร่วมงานร่วมกันแล้วก็เขาเชื่อมั่นในเราอ่ะ ตอนนั้นเรามีทุนอยู่ประมาณ
300,000
300,000 ในส่วนของเราแล้วก็ของเพื่อนเนี่ยสามารถหาได้ประมาณ 500,000 โอเคละฉันเริ่มไปก่อนเราสื่อสารว่าเราจริงพอนะแล้วเราเชื่อว่า มันได้จริงนะเอาความคิดทั้งหมดเนี่ยลงไปใน paper ทั้งหมด อ่ะคุณลองดูซิแบบนี้ที่เราจะทำต้นทุนใช้เท่านี้นะ แล้วก็ ระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยประมาณนี้แล้วกำไรเราจะได้เท่านี้ คือมันจะต้องชัดทั้งกระดาน 800,000 เนี่ยงานมันจะไปสุดที่ตรงไหนแล้วเราจะใช้จังหวะไหนในการไปพิชต่อคืออสังหาเนี่ยพอเราประกอบสร้างเงิน 800,000 ของเราได้เนี่ยมันจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเราไม่ได้หลอกคุณแน่ๆคุณลองไปดูซิงานของเรามีจริงๆแล้วอสังหาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันมีช่องทางหนึ่งก็คือว่าเราสามารถ build project ได้จากจินตนาการแล้วลงกระดาษแล้วไปนำเสนอให้กับคนซื้อให้กับนักลงทุนได้เลยมันจะเป็นลักษณะซึ่งใครก็ทำได้นะไม่จำเป็นจะต้องมีเงินเยอะ
เราก็ทำการตลาดเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนแบบว่ามันเหมือนอาชีพเรามันอยู่ในสายเลือดแล้วเราก็ทำการตลาดเรื่อยๆทั้งที่บ้าน2หลังแรกยังไม่เสร็จสุดท้ายก็คือลูกค้าจอง6หลัง ตั้งแต่ เฟสแรกยังไม่เสร็จก็ถือว่าปิด1โครงการที่เหลือก็คือเป็นงานสร้างต่อรันงานสร้างต่อ
โครงการตรงนี้เป็นอยู่ในขั้นตอนไหน
เดี๋ยวขออนุญาตไล่เรียงก่อนโครงการตรงนี้เป็นโครงการมาเรียเพลสซึ่งมีบ้านทั้งหมด6หลังนะฮะก็จะเป็นบ้านแฝดในเฟส1 2หลังแล้วก็จะมีบ้านเดี่ยว4หลังข้างหลังนะฮะซึ่งอยู่ระหว่างงานก่อสร้างแต่อันนี้เนี่ยข้างหน้าเฟส1เนี่ยก็อยู่ในช่วงของการเก็บรายละเอียดซึ่งหลังนี้เราจะเห็นก็เกือบ 100% ประมาณ 99.99% แล้วเหลือแค่ติดตั้งแอร์แล้วก็เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆที่มันยังไม่โอเคนะฮะก็ในส่วนตรงนี้ก็เป็นการเตรียมสำหรับส่งมอบให้ลูกค้าซึ่งอีกประมาณวัน2วันนี้ลูกค้าก็จะเข้ามาอยู่แล้วก็อีกหลังนึงเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของการเดินเรื่องของการขอสินเชื่อครับ สำหรับการบริหารงานในส่วนของงานก่อสร้างที่ทำอยู่เนี่ยมันจะมีรายละเอียดของงานอยู่เป็น4ส่วนนะที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างโดยตรงซึ่งท่านอื่นอาจจะแบ่งแบบอื่นก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเนื้องานที่เราดูแลเนี่ยก็จะประมาณ4ส่วนก็จะเป็นเรื่องของการบริหารโครงการหมายถึงภาพรวมทั้งหมดของโครงการ ตัวที่2คือเรื่องของการบริหารงบประมาณก็ไล่ตั้งแต่การระดมทุนการบริหารทุนการจัดซื้อวัสดุต่างๆเรื่องการบริหารเม็ดเงิน แล้วก็การบริหารหน้างานก่อสร้างฮะก็พวกงานก่อสร้าง ตรงไซต์งานก่อสร้างฮะก็จะต้องมีการบริหารอีกแบบหนึ่งแล้วก็สุดท้ายการบริหารการตลาดหรือว่างานขายฮะที่เราจะต้องเข้าไปดูแลซึ่งหลักๆที่เบลล่าดูแลก็จะเป็นเรื่องการบริหารหน้างานก่อสร้างแล้วก็อีก3ส่วนก็จะเป็นกะมาเรียที่คอยดูแลอยู่
บ้านแฝดโครงการมาเรียเพจมันจะมีอยู่2หลัง แล้วก็บ้านนี้ก็คือ มี3ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำจอดรถอะจอดรถได้2คันนะแต่ว่าถ้าจอดเก่งอะก็คือจอดได้
สเกลงานนะจากเฟส1ไปเฟส2เฟส2ก็ไปโครงการที่2อะไรแบบนี้มันเริ่มมีแผนตรงนั้นพอมีแผนปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องดึงทีมงานมาพอดึงทีมงานมาก็หลายชีวิตนะที่อยู่กับเราอะสิ่งที่จะต้องคิดต่อก็คือว่าทีมงานทุกคนเขามีครอบครัวถ้าเราไม่ไปให้สุด แล้ว พวกเขาจะโตต่อยังไงทำให้เราต้องคิดแล้วล่ะว่าเราจะเหยียบเรือสองแคมคือทำงานประจำด้วย ทำธุรกิจนี้ไปด้วยหรือเราจะเลือกทักทางใดทางหนึ่งคือถ้าเรายังอยู่ในราชการโอเคเรารอดละคือเงินเดือนเรามี คือในระดับเงินเดือนที่พอเงินเดือนราชการก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมในแต่ละปี
ช่วงนั้นเราก็ไม่มีหนี้สินแล้ว
และหนี้สินมันก็เริ่มคลายตัว
คือถ้าเราอยู่เราไม่ได้ทำอาชีพเสริมเราก็อยู่ได้ตอนนั้นแต่ว่ามันก็รอดแค่เรา
ใช่ แต่ละคนขึ้นอยู่กับแต่ละคนซึ่งไม่ขอเคลมว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยที่ตัดสินใจเพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วพอเรามองย้อนกลับไปลึกๆของทีมงานเราจริงๆเนี่ยมันยังมีอีกหลายส่วนที่เรายังพอมีประโยชน์ที่จะเข้าไปเติมเต็มให้กับทีมงานของเราทุกคนได้แล้วก็ญาติพี่น้องเราก็เช่นกัน
ก็คิดว่าเทคโนโลยีสามารถจะเข้ามาช่วยให้งานขายของเราดูมีความเป็นมืออาชีพ แล้วก็มียอดขายเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งถามว่ามันมีอยู่แล้วไหมในประเทศหรือทั่วโลกเขามีอยู่แล้ว แต่ในบ้านเรายังไม่มี ทีนี้เราก็เลยคิดว่าอยากจะทำตัวนี้ให้เหมือนว่าเป็นเสมือนกับตัวเรา แต่ว่าลูกค้าใช้บริการโดยที่ไม่ต้อง contact เราก็ได้ บวกกับตอนนั้นก็คือพอเข้าในโครงการ NIA ก็คือจากที่ว่าคิดแบบสเปะสปะนะ ก็ทางโครงการของ NIA เขาก็เหมือนว่าปรับจูนความคิดเราปรับ mindset พยายาม scope ให้มันแบบว่าเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ก็รอบนั้นก็ผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้รับงบสนับสนุนในการทำแพลตฟอร์มนี้มา แพลตฟอร์ม Maria Property เนี่ยเป็นเว็บขายบ้าน ใน 3 จังหวัด
ตอนนั้นเนี่ยเวลาที่เรา ได้รับคำแนะนำจากโค้ชเนี่ยโค้ชจะบอกว่าผมมองว่ายังไม่ใช่นะผมมองว่าวิธีคิดของคุณยังไม่ผ่านหรือว่าคือผมเห็นบางอย่างในโมเดลธุรกิจของคุณหรือว่าตัวโปรเจกต์ของคุณนะ เรายังไม่ get นะฮะตอนนั้นว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าเขาเห็นบางอย่างมันคืออะไรจนกระทั่งพอเวลาผ่านไปแล้วเราทำธุรกิจจริงๆเราผ่านการวิเคราะห์งานจริงๆแล้วใช้องค์ความรู้ที่ได้มาจริงๆเนี่ยเจอกับ
คืออะไร
business model หลากหลายรูปแบบมากขึ้นมันทำให้เราเห็นว่า ไอการที่บอกว่าเด็กกลุ่มนี้มีของหรือว่าโปรเจกต์เนี่ยมันน่าจะ success หรือว่ามันสามารถไปต่อได้อะไรแบบนี้มันทำให้เรามองภาพตรงนั้นออกซึ่ง ส่วนตัวมองว่า ความรู้เกี่ยวกับโมเดลธุรกิจเนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญมากๆที่เราควรจะบรรจุเป็นหลักสูตรซะด้วยซ้ำสำหรับว่ารุ่นน้องรุ่นต่อๆไปสำหรับบ้านเราเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำธุรกิจก็น่า จะเห็นในมุมนี้เหมือนกันพอสมควรเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากเป็นเจ้าของกิจการนะแต่ วิธีการหรือว่าความรู้เนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหน ผมนิยามแบบนี้นะผมนิยามว่าธุรกิจมันคือการบริหารทรัพยากรอาจจะไม่ใช่ทรัพยากรของเราซะด้วยซ้ำนะ คนที่ทำงานราชการเนี่ยถ้าเราใช้ DNA ของความเป็นธุรกิจ เราก็จะมองว่าทรัพยากรเนี่ยไม่ใช่ของเรานะแต่เป็นทรัพยากรของประชาชนเนี่ย เราจะต้องสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับประชาชนให้ได้ คือมันมีทั้งความเหมือนและก็ความต่างอยู่ในตัวแต่สถานะของมันมันต่างกันนะระหว่างอาชีพกับตัวธุรกิจ
มันเหมือนกับว่า ถ้าพูดถึงนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเรานั้นมันมีฮิกมะห์นะ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราอะณตอนนั้นเราจะรู้สึกว่ามันหนักหน่วงจังเลยเราเจอบททดสอบหนักจังเลยเราจะทำยังไงแต่พอเวลาผ่านไปเราจะเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันจะนำมาซึ่งโอกาสของเราถ้าเราไม่เจอปัญหาแบบนั้นอะเราก็มองไม่เห็นโอกาสของอสังหา